ก็โอเคนะครับผมอยู่ผมครับผม MR.POUND YOUTUBE CH นะครับ ก็อยู่กับโปรโมทช่องนะครับผมนะครับ นะผมจะมาโปรโมทช่องให้กับคุณ NUT KEY GAMER TV นะครับนะเพื่อนผมเองนะครับ นะก็แป๊บเดียวเอง 11 sub แล้วนะครับ เด็กแถวบ้านเยอะเนาะให้ช่วย sub ให้ โอเค ก็ฝากติดตามผลงานเขาด้วยแล้วกันนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ช่องเขาใต้ล่างคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe เขาด้วยแล้วกันนะครับผมนะ แบบให้กำลังใจเขาหน่อยนะครับนะ ผลงานเขาก็ดีครับผมนะครับ แต่ละอันนะ ทีละ7ทีละ8นาทีนะผมนะครับ แข่งขันนู่นนี่นั่นนะครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเขาด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ช่องเขาไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมของ NUT KEY GAMER TV นะครับผมจะมาเกี่ยวกับสายอาเบะนะครับนะ <laughs> ดูจากช่อง ดูจากปกช่องก็รู้แล้วนะครับนะ เนี่ยปก channel เนี่ย <laughs> อยากรู้ไหมครับ ใครทำให้ <laughs> ผมเองนะครับ <laughs> เขาบอกว่าให้เอา skin นี้เลยนะครับ นะ ก็ คือมีวันหนึ่งนะครับ ผมเข้ามาบ้านผมนะครับ ผมก็เลยทำให้เลยนะครับนะ <laughs> อันที่จริงไอ้ตรง เดี๋ยวนะไอ้ตรงนั้นนะไอ้ตรงปื๊ดอะไอ้ตรงนั้นนะนะครับ มันมีแบบ <laughs> ไม่อยากพูดนะ มันมีแบบสีเขียวเหมือนใบไม้ปิดนิดหน่อยหนึ่งถ้าเกิดแบบไม่ปิดนะโอ้ยถ้าไม่มีแสงปิดโอ้ยใช่เลย <laughs> โอเคครับก็ขอนะครับ ฝากติดตามช่องของคุณ NUT KEY GAMER TV ด้วยกันนะครับนะครับ ช่องนี้จะมาเกี่ยวกับสายอาเบะนะครับ <laughs> โอเคนะผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะครับ บ๊ายบายนะครับ